สวัสดีครับวันนี้ช่อง MUTELU จะพามาหมู่วัตถุมงคล ของพี่นำโชคนำโชคชัยชนะครับ
โยนกล่องร้อยนะ โยน
จะนำมาแบ่งปันให้กับเอฟ
โยนกล่องร้อยนะครับโยนกล่องร้อยนะครับ
ซี นะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ที่พี่นำโชคตัดมาจาก คนที่ได้เช่ามาครับตอนนั้นตัดมาเล่มละพันกว่าบาท
ผมมาจากวัดเลยครับผมมาจากวัดเลยตัดจากวัดเลย
นี่ก็ได้นี่ก็เป็นเหรียญรุ่นลาภชาพยัคฆ์นะครับ
ตอนนั้นเช่าหามาไม่ไม่แพงเล่มสามสี่พันบาท
ก็จะเอาไปสมทบทุนสร้างอุโบสถ
แต่ปัจจุบันสามสี่หมื่น
วัดหนองยอนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่นำโชคกันนะครับ
เห็นไหม
อ่ะ พี่นำโชค
ครับ
พี่นำโชคต้องมานั่งแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วใช่ไหม
ครับสวัสดีครับพี่นำโชค
ครับสวัสดีครับ
พี่นำโชควันนี้จะเอาเหรียญหลวงพระเครื่องหลวงพ่อพัดไปทำอะไร
ผมจะเอาไปสร้างอุโบสถ
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
จะเอาไปสร้างอุโบสถ
วัด
หนองยอ
วัดหนองยอ
ครับอำเภอไผ่สาลีตำบลโพธิ์ประสาท
เขายังไม่มีโบสถ์
ยัง
ยังไม่มีโบสถ์
ใช่
อ่าเริ่ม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 มีของมีฐานยัง
ฐานก็ยังไม่มีงบประมาณไม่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 ได้
อ่า
กฐินปีนึงได้แค่แสนกว่าบาทเป็นเป็นวัดกันดาร
อ่า เป็นวัดกันดาร
ใช่ มันไม่มีผู้จะ
แล้ว
จะสร้าง
รายใหญ่
ใช่มีผมเป็นฐานให้กับวัดหนองยอ
อ่า
ครับ
หมดโบสถ์นี่ราคาประมาณเท่าไหร่
สิบห้าล้านบาท
แพงไปเปล่า
ก็ไม่ไม่รู้อ่ะ
อ่า ผมว่าลดขนาดน่าจะเหลือสักสักเจ็ดแปดล้านก็พอแล้ว
ก็ ต้องลองครับ มันมันอยู่ที่ผู้จัดสร้าง
อ่า อืมเอาแบบไม่ต้องมีแบบลวดลายแบบวัดนะ
ครับ
ครับ อ่ะพี่นำโชควันนี้จะมีอะไรมามา
ของผมมีนำเสนอหลวงพ่อพัดปีหกสาม
เอามาหยิบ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 มาให้ดูหน่อยมีอะไรบ้างเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนมีดหมอก่อน
โอ้อันนี้มีดหมออันเนี้ยหนึ่งเดียวในโลกเป็นด้ามเขาควายเผือก
อ่า อ่า
คือว่าหนึ่งเดียวในโลกคือผมได้มาคนเดียว
อ่า
นอกนั้นก็ไม่มีทำละเนี่ยมันจะมี
ทำมาเดียว
ใช่
ครับ
เล่มนี้ขายประมาณสี่หมื่น
อ่า
สี่หมื่นบาท
ตอนออกจากวัดเท่าไหร่
ออกจากวัดผมซื้อมาหมื่นหก
ตอนนั้นซื้อมาหมื่นหก
ใช่
ตอนนี้จะปล่อย
ใช่ปล่อยสร้างอุโบสถ
เอาเงินสร้างโบสถ
ใช่
สี่หมื่น
สี่หมื่น
อันนี้นะครับเป็นเป็นเวทหมอหลวงพ่อพัด
ครับ ครับ
นี่อันนี้ด้ามด้ามเขาทำมาเลยหรือเปล่า
เขาเขาควายเผือกครับเขาทำมาเลย
อ่า
นี่
อ่าและอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นขาวขาวนี่เป็นด้ามอะไร
เอ่อกระดูกช้างครับ
อันนี้อันนี้ก็
อันนี้เป็นกระดูกช้าง
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ขายสามหมื่น
อันนี้สามหมื่นเหมือนกัน
ใช่
มีดหมอหลวงพ่อพัด
ใช่
ตอนตอนออกจากวัดหรืออันนี้ออกจากวัดไหม
จากวัดผมซื้อมาแปดพัน
ตอนนี้ตอนนั้นซื้อมาแปดพัน
ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าใครจะไปต่อนี่เท่าไหร่นะ สามหมื่น
ผมสามหมื่น
เป็นกระดูกงากระดูกช้าง
กระดูกช้างครับ
อ่า นี่นะครับถัดไปถ้าเป็นปกติทั่วไป
เออถัดไปอันนี้ผมก็ซื้อปกติมาก็สามพันห้าพัน
อ่า
แต่ว่ามีรอยจานหลวงพ่อพัด
อ่า
วัดห้วยด้วน
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้คนที่ซื้อไปเขาไปให้หลวงพ่อพัดจ่ายอีกทีหนึ่ง
มีจาน ใช่
อ่า
อันนี้เขาจานมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
แต่ผม
อันนี้เท่าไหร่
ผมขายแค่หมื่นห้า
อันนี้หมื่นห้า
ครับผม
ครับอ่ะแล้วเล่มปกติธรรมดาทั่วไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวเพิ่งหยิบเดี๋ยวผมให้หยิบอันนี้ก่อน
อ่า อ่า
อันนี้ขายอยู่ เจ็ดพันบาทอันนี้ก็มีจานหลวงพ่อพัดเห็นไหม
เล่มนี้เจ็ดพันเหรอหรือยังไง
เจ็ดเจ็ดพันบาท
มาเจ็ดพันหรือพี่
ไม่ไม่ผมขายเห็นไหม
อ่า
อันนี้มันแน่น
ครับ
เนี่ย เห็นไหม
อันนี้มีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน
ใช่
อ่า
เนี่ย
นี่นะครับ ตอนนี้หลวงพ่อพัด
มีมีรอยจานท่านอยู่
มีรอยจาน
ใช่
ครับ
ไอ้ที่ถ้าเป็นรอยจานเนี่ย คือท่านทันท่านไอ้ที่ไม่จานก็ทันท่าน แต่ว่า ท่านจะไม่ได้จานทุกเล่ม
ครับ อ่าอย่างพวกนี้ไม่ได้จาน
ก็ ไม่ได้จานครับแต่นี่ขายสามพันสี่พันบาท
เล่มละอันเท่าไหร่
สี่พัน
เล่มละสี่พันบาท
ใช่ มันดูต้องต้องดูเนื้อไม้ด้วยว่าไม้แบบไหนอะไร
อ่า
อันนี้อันนี้รอยจานท่านมีแต่ว่ามันมันลบ
อันนี้ คนที่ต้องไปเข้าคิว
ใช่
ต้องไปจับฉลาก
ใช่ถูกต้อง
เมื่อก่อน ไปเข้าคิวแล้วจับฉลากว่าจะได้เช่าไหม
ครับผม
คือแต่ละอาทิตย์หรือทั่วอาทิตย์
สารทิศที่จะมา
ไม่ใช่
บางคน
อาทิตย์หนึ่งให้เช่าครั้งหนึ่งไง
ใช่ก็อาทิตย์ละครั้งแต่
เปิดเปิดวันเดียว
ใช่แต่ว่าคนมีตังค์นะที่จะได้เป็นสิบเล่มยี่สิบเล่ม
อ่า
คนไม่มีตังค์ก็ได้มาเล่มเดียว
ครับคือต้องไปเช่าต่อจากไอคนที่เข้าคิว
ใช่ถูกต้อง
เขาไม่ได้ให้คนละหมดเลยนะ
ใช่
อ่า นี่นะครับพี่พี่พี่นำโชคมีอยู่กี่เล่ม
พูดง่ายเช่าผมเช่าหามาจากสิบอีกทีนึง
อ่า อ้าวแล้วนี่เล่มใหญ่เนี่ย
อันนี้เล่มใหญ่นี้เป็น เป็นไม้อะไรไม่รู้แต่ว่ามีรายจานท่านผมขายแค่สามหมื่น
อ่า
อันนี้นะ นี่สามหมื่นบาท
นี่
นี่
เขียนว่า
หลวงพ่อพัดวัดเรื่อนปีอะไรเดี๋ยวกัน
นี่ นี่ออกมารุ่นเดียวกันเหรอแต่ด้ามคนละอย่าง
อันนี้ ปี ปีหกสี่ ทันท่านนะ
ปีหกสี่
ใช่
นี่นะครับอันนี้อันนี้ขนาดไซส์ขนาดเท่ากัน
เท่ากันครับแต่ว่าคนละปีแต่นี่จะเก่าเดี๋ยวนะ
อ่า ครับ
นี่ปีหกสามครับ
ปีหกสามเก่ากว่า
เก่ากว่าแล้วมันหาไม่มีแล้ว
ครับอันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ตอนนี้ปล่อยสี่
สี่หมื่น
ถ้าใครดูคลิปนี้ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับไม่อยู่แล้วครับไปหาตามต่อเอาเอง
ให้หาก็ไม่เจอ
อ่า
มีมีหนึ่งเดียวในโลกครับ
ถ้าใครใครถ้าใครอยากได้รีบมาตอนนี้
ใช่ถูกต้อง
อ่าอ่านี่แล้วเล่มเล็กๆน้อยๆนี่ยังไง
ก็สามพันสี่พันครับ
สามพันสี่พัน
ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็มีดหลวงพ่อพัดเหมือนกันแต่
เอ้า
อันนี้เห็นไหม อันนี้เขาเขียนว่าอะไร
อ่า ผ้าป่ายกช่อฟ้าศาลาร้อยปี
ใช่ถูกต้องอันนี้ผมเช่ามาแปดพัน
อ่า จะไปต่อเท่าไหร่
ผมไปต่อสามหมื่น
ไปต่อสามหมื่นนะครับ
ใช่แล้วมีพระแถมให้อีกหนึ่งองค์อันนี้มีมีรอยจานท่านอยู่
อ่า
นี่
นี่
อันนี้ก็
รุ่นยกช่อฟ้าศาลาร้อยปี
ใช่ถูกต้อง นี่
อ่า นี่นะครับ
นี่ มีรอยจานท่านนะ
ครับ
ครับผม
นี่เป็นพระเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับ
ครับ
พี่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 นำโชคทำไมเช่ามาเยอะ
ก็ทีแรกผมว่าจะมาไว้เก็บไว้ใช้แต่ ใช้จ่ายมัน ตอนนี้ผมจะไปสร้างโบสถ์
จะไปสร้างโบสถ์
ใช่มีพระนี่หนึ่งองค์นะเนี่ยนี่
อ่า มีพระอยู่หนึ่งองค์ด้วย
ใช่
พี่ยังไม่ได้เปิดดู
อืม มันมายังไงก็มาไปอย่างนั้น
นี่นะครับ เป็นเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อนวะ
น่าจะเป็นนวะ
หรือทองแดงลงดำ
ไม่รู้
อ่า
ต้องต้องดู
ก็จะได้พระหลวงพ่อพัดไปอีกหนึ่งองค์
ใช่
แต่ให้ให้ให้สามหมื่นแล้วตอนนี้
ใช่ แต่ไม่รู้อะผมปล่อยแค่สามหมื่น
ครับถ้าใครอยากได้นะครับ อันนี้พี่นำโชคไม่ได้ใช่ผู้ผู้สร้างพระนะครับเป็นคนที่ไปตะเวนเช่ามา
ใช่ เก็บสะสมแต่ตอนนี้ผมอยากสร้างโบสถ์
อ่า อ่า จะไปออกสร้างโบสถ์นะครับ
ใช่ถูกต้อง
นี่ อ้าวแล้วพระเหรียญหลวงพ่อพัดมีเยอะไหม
ผมมีประมาณ สองพัน องค์ครับปีหกสาม
กี่ ปีหกสามกี่กล่อง
มีประมาณ ยี่สิบสี่ลัง
ยี่สิบ ยี่สิบสี่ลังนะครับ
ใช่
ปีหกสองหลายรุ่นหรือรุ่นเดียว
มันถ้าเป็นปีหกสามผมมีหนึ่งหกแปด
อ่าหมายเลขหนึ่งหกแปด
ใช่
อ่า
มีประมาณพันกว่าองค์ถ้าเป็นปีหกสามไอ้ด้านหลังเป็นในอนุสาวรีย์อ่ะคือ
ครับ
ตรงไหนก็เจริญตรงนั้นคือผมมีอยู่
ครับ
ยี่สิบสี่หลัง
ยี่สิบสี่ลัง
ใช่
อ่ะอย่างนี้
ราชาพระมีแค่สองลังราชาพยัคฆ์
ละ แบ่งเป็นองค์เท่าไหร่
ถ้าถ้าผมแบ่งเป็นลังผม
ถ้ายกลังเท่าไหร่
ยกลังเอาแค่สองหมื่น
ถ้ายกลังอย่างเงี้ยสองหมื่น
ใช่เอามาจากเอาเอามาจากวัดกาหมื่นแปด
อ่า แต่แล้วถ้าแบ่งเป็นองค์อ่ะ
เป็นองค์ผมก็ ขายองค์ละห้าร้อย
เป็นองค์ขายองค์ละห้าร้อย
ครับ
ถ้าใครในแบ่งไม่เลือกไม่เลือกหมายเลขเลือกไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
มันมีเนื้อเงิน เนื้อนวะ
อ่า
อ่า เนื้อทองแดงลมดำมันมีหลายเนื้อ
อ่าในนี้นะ
ครับลงยาแดงลงยาฟ้ายาเขียวแล้วก็ผมไล่ไม่ถูกอ่ะผมไม่ใช่เซียนสร้าง
อ่านี่ก็ให้สองหมื่น
ใช่เหรียญเงินมีอยู่ในในลังประมาณสามเหรียญหรือสี่เหรียญประมาณนั้น
อ่าแล้วเนี่ย
อันนั้นเหรียญเงินมีอยู่
อันนี้รุ่นไหนเนี่ย
อันนั้นปีหกสาม
ปีหกสาม
ไหนวะรุ่นรุ่นอยู่นี่นี่ ไปเทียบกันนี่นี่ นี่
พระศิวลี
ใช่
หลวงปู่พัดบุญยกาโม อันนี้รุ่นแรกนี่
ใช่ปีหกสามไงผมมีมียี่สิบสี่ลังใช่ใช่
อันอันเนี้ยนะอันเนี้ยนะ เปิดหลังเท่าไหร่
ผมถ้าถ้ายกลังลังลังห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ใช่ตอนนั้นผมมาสามหมื่น
ตอนเอามามาสามหมื่นนะครับ
ใช่แต่เขาเล่นกันไม่เล่นผมไม่รู้
ครับ นี่สร้างสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
รุ่นแรกๆเลยครับ
รุ่นวิหาร
ปลุกเสกสามวาระครับ
รุ่นวิหารเงินวิหารทอง
ใช่
นี่นะครับผมก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับช่วงนั้นช่วงนี้
อันนี้เป็นเหรียญเงินครับ
เป็นเหรียญเงิน
ครับ
อยู่อันนี้หมดเหรียญเงินนี้เท่าไหร่
เงินผมก็ให้เช่าเหรียญละสามพันบาท
ครับ นี่นะครับถ้าใครเป็นพระเซียนแบบหลวงพ่อพัด
อันนี้รับประกันแท้ให้เลย
อ่าไปเช่ามากับมือ
ใช่ผมยกมาทิ้งเป็นร้อยลัง
เออ
ผมเอาไปแจกที่ไตรเทพจำได้ไหมที่ผมไปแจก
ครับครับ
ผมแจกหมดผมขายไม่ออก
ครับ
ตอนช่วงนั้น
ครับ
นี่อยากสร้างวัด ยกลังสร้างวัดได้ครับ
ยกหลังสร้างวัดได้
ใช่
อืม นี่นะครับเป็น
เศรษฐีผู้ใจบุญอ่ะยกลังได้เลยครับห้าหมื่นบาทไม่แพง
ครับ
ร้อยเหรียญมีเหรียญเงินอยู่สองแล้วนะเนื้อปากก้านาวะมีครบครับ
ครับ ถ้าใครถ้าใครที่เป็นสายตรงหลวงพ่อพัดที่ติดตามนะครับก็รู้ว่า อะไรเป็นอะไร
ใช่
พี่นำโชคเขาไม่ได้จดไว้นะครับ
ไม่ผมไม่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 เก่งเรื่องพระ
อ้าวหลวงพี่พี่นำโชคแล้วใช้พระหลวงพ่อพัดไหม
ผมผมใช้เจริญพรบน
อ่า ใช้ใช้เจริญพอเรามีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้แปดรอบ
แปดรอบหลวงพ่อพัด
ใช่อันนี้นวะเจริญพรบน
อ่า ครับ
อันนี้หลวงพ่อศิลา
หลวงพ่อศิลา
ใช่อันนี้เป็นสมเด็จไม่ได้ขายพวกนี้
อ่า ครับตรงนี้ไม่ได้ขาย
ใช่ถ้าขายก็ขายหลักล้าน
อ้าว มีมีหลวงพ่อศิลาเยอะไหม
ผมมีประมาณพันเหรียญ
มีหลายรุ่นหรือเช่าเป็นกล่องๆเหมือนกัน
ก็ มีรุ่นเหนือดวงสองประมาณสัก
อ่า
ห้าองค์ผมเช่ามาเป็นองค์
อ่า
เหนือดวงสอง
ครับ
ครับ มีประมาณห้าองค์นอกนั้นก็เป็น หลวงพ่อศิลาแบบที่เขานิยมกันไม่นิยมผมไม่รู้อะ
ครับ นี่นะครับถ้าใครจะมาเจอกับพี่นำโชคพี่นำโชคทำไมเทพระออกมาขายนี้
ผมอยากสร้างอุโบสถมากกว่า
ครับ
เพราะมันไม่มีผู้จัดสร้างเป็นวัดเล็กๆ
ครับ
แต่ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองยอท่านอยากได้
ครับ
อุโบสถให้ผมเป็นฐานใหญ่ให้ คือในตำบลท่าโกมีผมเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังหรือจังหวัดนครสวรรค์จะมีคนรู้จักมากมาย
ครับ ครับ ครับ
ครับในวงการตำรวจก็ต้องรู้จักผมเป็นคนอันดับหนึ่ง
ครับ ครับหลวงหลวงพี่นำโชคก็จะนำพระมาแบ่งปันให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยอย่างนี้เป็นมีเป็นอะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นหนึ่งหกแปดครับ
หนึ่งหกแปดหลวงพ่อพัด
ใช่หลวงพ่อพัดหลวงพ่อบุญมาหลวงพ่อศิลามีหมด
หนึ่งหกแปด
หลวงพ่อ ครับหลวงพ่ออ่ำมีมีครบที่เกจิดังที่ท่านมรณภาพไปผมมีหมด
หนึ่งหกแปด
ใช่
พี่จะเล่นแต่หนึ่งหกแปด
ใช่หนึ่ง
แปลว่า
หนึ่งหกแปดผมขายเหรียญละหนึ่งพันบาท
อ่าอันนี้นะ
ใช่
พร้อมเรียบอย่างเงี้ยนะ
ใช่ เราขายสร้างอุโบสถพี่
อ่า
เราไม่ไม่ต้องการเอาเอาแพงเอาคนลากหญ้าก็ไปได้ อันอันนี้เป็นหลวงพ่อศิลานะเป็นไอเบี้ยแก้
อ่า นี่นี่พี่พี่ขาย พันมึงทุกเหรียญ
ใช่เว้นตาพวกหน้ากากเงินนะหน้ากากเงินผมขายอยู่แปดพันเก้าพันหน้ากากทองคำขายอยู่หมื่น
อ่า อันนี้นะครับหนึ่งหกแปดหมดเลย
ใช่
เดี๋ยวหยิบ เดี๋ยวเราหยิบทั้งทั้งทั้งถาดเลย
ใช่
นี่นะครับ หนึ่งหกแปด
ครับผมอันเนี้ยหนึ่งหกแปด ขายสร้างโบสถ์อันนี้เจริญพรล่าง
นี่ อ่า
นี่
หนึ่งหกแปดเหมือนกัน
ไม่อันนี้อันนี้บนปีห้าเก้า
ครับ
ผมก็ขายแพงนะ
อ่า
เออล่างนี่ผมก็ขายเหรียญสี่ห้าพันบาท
ครับ อันนี้หลวงพ่อพัดแล้วทุกหลวงพ่อ
ใช่
เอาเป็นเนื้อเนื้อลงยงลงยาพี่พันหมดเลยเหรอ
ก็ ถ้าเป็นหน้าเป็นหน้ากากทองคำเราก็ขายอยู่ห้าพันหกพัน
ครับ
ถ้าเป็นในรูปเหมือนของ หลวงพ่อบุญมาเราก็ขายอยู่สามพัน
ครับ
ถ้าเป็นเนื้อเงินก็ขายอยู่ห้าหกพันบาทครับ ถ้าเป็นหน้ากากทองคำก็ต้องเป็นแบบนี้
นี่ ครับ
เดี๋ยวนะ หน้ากากทองคำไปไหนวะเนี่ย
อันนี้ป่ะ
เออนี่นี่ หน้ากากทองคำจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ
ครับ
จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอฟ ซีนี่
ครับ
เป็นหน้ากากทองคำ อันนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อบุญมาใช่ไหมใช่
หลวงพ่อบุญมาครับ
นี่ ด้านหลังเป็นรูปเต่า
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ผมขายอยู่ แปดพัน บาท แต่ละเหรียญไม่เท่ากันนะ
รุ่นเมฆ ครับ
ถ้าเหรียญธรรมดา หนึ่งพัน บาทสร้างอุโบสถร่วมกัน ถ้าเอาหลายๆเหรียญลดให้ได้ครับ
ครับ
รับประกันแท้ให้
อันนี้หลวงปู่หลิว
เออหลวงปู่หลิวใช่ไหม
ใช่
เออหลวงปู่หลิว
อ่า
นี่หลวงพ่อบุญมารูปเหมือน
นี่พระรูปเหมือนหลวงพ่อบุญมานะครับ หลังครุฑนะครับ อันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่ลำเอ่อพี่นำโชค
นี่หลวงปู่หลิว
ครับ หลวงปู่หลิวอะไรอ่ะหลวงปู่หลิวรุ่นไหน
รุ่นที่ท่านออกมาครับ ผมก็ไม่รู้ถามผมผมไม่รู้รุ่นไหนมั่งปีหกสามหกสี่หกเจ็ด หกห้า
ครับ
เนี่ย แต่วัดนั้นผมขายทิ้งไปหมดแล้ว
ครับ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ
ใช่ นี่หน้ากากทองคำหลวงพ่อบุญมามั้งใช่ไหม
ครับครับ
นี่ ใช่ไหม หลวงพ่อบุญมา
นี่หลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทองเหรอ
สุทธิ
อันนี้เหรียญเงินนะ
อ่า นี่เท่าไหร่
อันนี้ก็หกเจ็ดพัน
หกเจ็ดพัน
ใช่
ก็พี่พี่นำโชคพวกนี้พี่ไปไลฟ์สดลงทางไหน
ผมก็ลงใน Facebook ใน
อ่า
TikTok
อ่า ถ้าใครอยากได้พี่พระพี่นำโชคนอกเหนือจากทางรายการเขียนทำไว้นะครับไปดูได้ที่
Facebook เลย
Facebook เลย
ครับพระบ้านร้อยล้าน
ไปที่ Facebook พระบ้านร้อยล้านเลย
ครับ
ก็จะได้พระเลือกได้ตามใจชอบหรือโทรมาถามว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ ได้โทรก็ได้ครับ
อ่า
มาทางบ้านเขียวบ้านฟ้าได้ได้หมดครับ
ครับ ครับ พี่นำโชคเดี๋ยวนี้มีมีคนสนใจพระใหม่หรือพระนี้พอสมควรไหม
โอ้ผมก็ไม่ผมก็ไม่ใช่เซียนเซียนมันหลอกขายได้ใช่ปะแต่เราหลอกขายไม่เป็น
ครับ ครับ ครับ
เราทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่ได้
ครับนี่พี่มองไปทางโน้น
ครับ
อ่า
เพราะว่าผมก็ไม่ซื้อสะสม
ครับ
ทีนี้วัดหนองยอเขาไม่เขาอยากได้โบสถ์
ครับ
ผมก็เป็นฐานบุญให้
ครับ
แล้วผมก็เป็นคนผู้ออกตังค์
ครับ
คือทั้งหมู่บ้านหนองยอเขาต้องมี ค่าใช้จ่ายอะไรผมไม่รู้เนาะแต่ว่าผม วัดหนองยอเนี่ยส่วนมากน่าจะเป็น เอฟ ซี ผมนะที่จะช่วยสร้างได้แต่หนองยอก็สร้างไม่ได้
ครับ
ประมาณนั้น
นี่นะครับถ้าใครอยากได้พระพี่นำโชคทุกอย่างเลยนะครับ
ครับมีหมด
รวมทั้งพระกรุพระสมเด็จด้วย
ใช่สมเด็จ
ก็จะมาช่วยงานนี้ด้วย
ใช่ทั้งหมดเลยช่วยงานทั้งหมดเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะนี่นะครับสมเด็จอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนหนึ่ง
อันนี้เป็นของใหญ่ชินบัญชร
เข้ามาเลย
ครับ
ไปกำมา
ใช่กำว่าวันที่เขาออกงาน
ครับ นี่นะครับคือ
ไปรษณีย์ไทยอ่ะตรงไหน
กับ
นั่นแหละ
แจ้งวัฒนะนะครับ
ใช่ถูกต้อง
ผมเคยไป พระของใหญ่ชินบัญชรนะครับมีคนที่ไม่เชื่อว่าแท้
ใช่
เอาไปตรวจไปตรวจสอบของอาจารย์โจ๊กผ่านมาตรฐานของอาจารย์โจ๊กนะครับ ส่วนใหญ่ผ่านนะครับแต่บางทีเนี่ย การมาตรฐานของอาจารย์โจ๊กก็จะมีเจ็ดจุดบางทีเขาผ่านห้าจุดไม่ผ่านแต่สำหรับคนบอกว่าห้าจุดผ่านเขาพอใจแล้ว นี่นะครับใครสนใจมีดหมออย่างนี้นะครับ ของพี่นำโชคอันนี้มีด้ามเดียว
ใช่หนึ่งเดียวในโลก
ครับ
ขายสี่หมื่นบาท
ขายสี่หมื่นบาท
ใช่
ออกจากวัดเท่าไหร่นะ
หมื่นหก
ออกจากวัดหมื่นหกบาทหมื่นหก
หมื่นหกพันบาท
ครับพระมีดมีดหมออ่าหลวงหลวงพ่อพัดอยู่ที่นี่บานไทยเลยนะครับ
ครับ
ก็สนใจคุยกับพี่นำโชคโดยตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาช่วยแนะนำ <coughs> ขออภัยครับ พระของพี่นำโชคที่ที่จะไปช่วยสร้างโบสถ์วัดหนองยอนะครับขอบคุณมากครับพี่นำโชคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไปกินน้ำ เรื่องนี้ มันไม่ได้โยน
เจ็ดนาที
ฮะ
สิบเจ็ดนาที
พากันล่วงเลย